โคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับลูกเพิ่นนี่ครับตัวนี้เด้อทางในพุ่นเปิดจักบาทครับพ่อ
หมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่นะครับเปิดจักบาทครับโคมนี่พ่อ
สองหมื่นหกพันครับ
สองหมื่นหกครับ สองหมื่นหกพันพี่น้อง นี่ครับต่อรองกันได้พร้อม โคมที่สามครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับลูกวัยสามเดือนกว่าครับแม่โตใหญ่ๆนะครับบามันลูกผสมครับเปิดจักบาทครับพ่อ
เปิดสามหมื่นสี่พันครับ
ชุดต่อไปครับเป็นชุดที่สี่ครับพี่น้องมาเบิ่งงัวแม่สาววัยประมาณหนึ่งปีเก้าเดือนครับโตใหญ่ๆหนังหนาๆสี่นะครับเปิดจักบาทครับพ่อ
สามหมื่นสี่พันครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกทุกท่านครับ บรรยากาศเที่ยงๆครับพี่น้องครับเที่ยงนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชกะมาเปิดราคานะครับงัวไห่พอทอนครับอยู่ข้างปลาอย่างคือเก่าครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศโดยรวมครับมื้อนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมดสามโคมนะครับกับหนึ่งแม่สาวครับพี่น้องนะครับลักหมื่นกับมีครับอยู่ข้างปลายางนะครับเดี๋ยวมาพบคอกับเจ้าของงัวครับพี่น้องครับสวัสดีครับพ่อทอนครับ
สวัสดีครับ
อยู่ข้างปลายางคือเก่าเนาะพอเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ครับแบ่งปันทั้งหมดสามโคมครับ หนึ่งแม่สาวครับพี่น้องลักหมื่นลักสองก็มีเอานะครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเลยนะครับ อยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญเฮาจะเริ่มจากราคาเบาๆก่อนเนาะพอเนาะ
ครับผม
แม่ลูกๆตัวแม่ทั้งสามโคมครับพี่น้องเอาลักหมื่นก่อน นี่ครับเอาเอางวดไทยก่อนพี่น้องนี่ครับสดๆเลย อันนี้บ่แม่นอันนี้เอื้อยเพิ่น <laughs> คุณครับด้านหลังเด้อพี่น้องนะครับเอาโคมราคาเบาๆก่อนเนาะพอเนาะ
ครับผม
เพิ่นกินนมแล้วคุณครับลูกเพิ่นอยู่ด้านในพุ่นโคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับลูกเพิ่นนี่ครับตัวนี้เด้อทางในพุ่นเปิดจักบาทครับพ่อ
หมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นเก้าพันมาติดกันค่าแค่อีลา
กันดีแห้ง
เอา ค่าเด็กไปน้ำกันนะพี่น้องแม่เพิ่นอยู่ด้านหลังพี่จ่าเองนะครับหมื่นเก้าแม่สูงอะไรครับพ่อ
ร้อยสิบห้าบวกลบครับ
ร้อยสิบห้าบวกลบเป็นง้อลูกแหลกเลยป่ะพ่อ
งวดลูกแรกครับ
ผมว่าเป็นตะหักแท้หรอพ่อ สดดีนะพ่อเนาะ
สดดีครับ
หมื่นเก้า
ครับผมต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้บ่ครับ อ่าส่งฟรีกะร้อยโลนะพ่อเนาะ
ร้อยโลคือเก่าหรอครับ
นี่ครับแม่สูงร้อยสิบห้าบวกลบครับจมูกดำคลิปหูดำนะครับ สูงร้อยสิบห้าบวกลบครับงัวลูกแหลก นะครับขาทุกกระท้อนประกันจังมือครับพ่อ
สิบมือครับ
หมื่นเก้า
ครับผม
หนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับลูกตัวแม่เด้อพี่น้องฟังพุ่นละลูกเพิ่นอันนี้เป็นโคมที่สองครับแม่เพิ่นอยู่ด้านหลังพี่จาอันนั้นลักสองจะเบิ่งกันนะครับ นี่หนึ่งหมื่นเก้าพัน ชุดแรกครับ งัวกลางก็มีจังเบิ่งกันครับพี่น้องนะครับตัวใหญ่ขึ้นก็มีมีหลายราคาให้เลือกชมครับมือนี้เพจดำพ่วงหางดำครับ สดดีเนาะพอเนาะ
สดดีครับ
ว่าลูกแหลก มาสดแท้ละพอ ลูกเพิ่นอยู่ไสละ <laughs> เล่นกับมูอยู่วะ ขอบคุณครับโคมที่สองแม่พญพุ่น อ่ะหนึ่งหมื่นเก้าพัน สูงร้อยสิบห้าบวกลบครับงัวลูกแหลก อันนี้งัวสองโตนะครับเด้อหมื่นเก้าในห้องก็ซื้อดอก ซองยังพอนมจักเต่า
สี่ปิติงน้อยๆพัดจับทำกี่แมงวัน
สี่เต่าเนาะ อ๋อ อ๋อครับนี่แล้วลูกเพิ่นกินนมอยู่แม่ไอ้พอ นี่ครับคลิปหูดำเพศดำครับลูกเพิ่นลูกสาว ไว้จักอาทิตย์ละพอเดี๋ยวพอเดือนละวะสามอาทิตย์ละวะ
ก็ประมาณนี้แหละครับ
มันสามอาทิตย์เนาะ
ครับผม
นี่ครับลูกเพิ่น ที่กินนมแม่ซะเด้อนี่ อันนี้ครับนี่เด้อโคมนี่เด้อหมื่นเก้า นะครับต่อรองได้ครับแม่สดลูกงาม นะครับสนใจโทรมาเลย นี่ครับลูกเพิ่นเป็นบรามันลูกผสมครับน้ำรางสวยพร้อมเล็บกระเทาปกติครับ วัวลูกแหลก นะครับบ้านใด อยากเลี้ยงวัวนี่เอาวัวราคาบ่แพง แต่ว่ากับปุตะหักดีเถอะล่ะ <laughs> มันสดดีนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะโคมสองกะปะเดี๋ยวป่องลูกเพิ่นเลยครับพอยาวเลย
ครับผม
ถ้าพี่น้องอยากได้ไปน้ำกันนะครับ นี่โคมสองลูกเพิ่นพูดแม่เพิ่นครับ อ่ะป่องมาเลย
โอ้ปีละลูกโอ้สมไว้
เพิ่นติดกัน อันนี้แม่ใหญ่นะพ่อบัดนี่
ใหญ่ๆครับ
แม่สูงร้อยได้พ่อตัวนี้ครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ
น่าร้อยสามสิบห้าบวกลบครับเป็นงัว แม่ลูกลูกแม่นะครับเปิดจากบาทครับโคมเนี่ยพ่อ
สองหมื่นหกพันครับ
สองหมื่นหกครับ สองหมื่นหกพันพี่น้อง นี่ครับต่อรองกันได้พร้อม นี่แม่สูงร้อยสามห้าบวกลบงัวลูกได้แล้วครับพ่อ
ว่าลูกสามยืนครับ
ลูกที่สามยืนนะครับเมื่อกี้เพิ่นติดกันแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องคิดจะซื้องัวเอาสองโคมนี่ไปน้ำกันเลย <laughs> เป็นมูกันพอดีกับงัวหน่อย นะครับจมูกดำคลิปหูดำครับพี่น้องครับ นี่อ่างดึกๆเลยนะครับลูกเพิ่นงามเนาะ
ลูกงามครับ
ลูกเพิ่นงามงามนี่ครับ เพศดำพ่วงหางดำคือกันครับดำทั้งแม่ทั้งลูก อ่ะแม่เพิ่นครับเพศดำพ่วงหางดำสองหมื่นหกพันครับ สองหมื่นหกครับตาลังกว้างดีครับพี่น้อง เอา นี่ครับนุ่มกับสีเต่าลูกสามยืนครับ ขาบน้ำนมเต็มเพิ่นอยู่ คลิปหูดำจมูกดำครับบ่แต้มเอาอาจจะหัวหลุนตัวพอตัวนี้
<laughs>
ลูกเพิ่นอาจจะหัวหลุนนะครับพี่น้อง
หมูเป็นแต่มีเขา
เพราะว่าขนปงทับเลยไม่มีหมองขึ้นเขาเขาขึ้นเลย นี่ครับ นี่ลูกสาว พอมีเงินกระสือไปกันนะครับโคมแรกโคมสอง เพิ่นติดกันหัวหน่อยติดกัน นะครับต้มสีเต่าครับเล็บกว่าเท่าปกติดีครับอ่างลึกดีเนาะ แม่ตัวใหญ่ดีนอนแล้วอีลาอาบูเป็นยังครับ
นอนละบ้านี้
ค่าทุกค่าทอนพอประกันให้เนาะ
ครับผม
สองหมื่นหก แม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้อง นี่ครับแม่เพิ่น โทรมาเลยเด้อมาต่อก็พอทอดเอานะครับ คลิปหูดำจมูกบ่สีบ่แวงครับ ลูกเพิ่นงามตัวดีเติบครับลูกเพิ่น ลูกสาวคลิปหูดำจมูกดำครับลูกขึ้นลกลูกขึ้น อ่ะป่องลูกเพิ่นแล้วครับพี่น้องสองหมื่นหกพันครับ ส่งฟรีร้อยโลครับแม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องนะครับสนใจโทรมาเลยเป็นโคมที่สองแม่สูงร้อยสามห้า ง่วงกะลูกเพิ่นได้พอเดือนแล้วพอ เดือนหนึ่งอะเนาะ
ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละครับ
ประมาณเดือนหนึ่ง เอาเป็นโคมที่สองครับพี่น้อง นี่ครับ แบ่งปันราคาเบาๆมาให้พี่น้อง เอาไปเลี้ยงครับเกี่ยวเขาออกแล้วเอาไปใส่หญ้าใส่ยูบัดนี้ ต่อไปครับไปเบิ่งโคมที่สามครับพ่อบัดนี้ครับ
ครับผม
โคมที่สามครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับลูกวัยสามเดือนกว่าครับแม่โตใหญ่ๆนะครับบามันลูกผสมครับเปิดจักบาทครับพ่อ
เปิดสามหมื่นสี่พันครับ
สามหมื่นสี่ครับพี่น้องโตใหญ่ๆเลยนะครับแม่สูงได้ครับพ่อ
ร้อยสี่สิบบวกอยู่หรอครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับร้อยสี่สิบบวกแล้วพี่น้องเป็นงัวลูกแรกนะพ่อเนาะ
งวดลูกแรกครับผม
สามหมื่นสี่นะครับต่อรองได้ส่งฟรีร้อยโลครับ นี่ครับลูกสาวเพิ่นครับวัยประมาณสามเดือนกว่าๆครับ ที่หูดำจมูกดำนะครับ นี่แม่เพิ่นจมูกดำนะครับที่หูดำเป็นงัวลูกแหลกเลย สดๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับเพจดำพ่วงหางดำลูกสาวเพิ่น สามหมื่นสี่พันแม่ลูกลูกแม่แม่ตัวใหญ่เนาะพอเนาะ
ตัวใหญ่เด้ครับมันนั่นขาดน้ำเลี้ยงซื่อ
โอ้ ครับตัวใหญ่พี่น้องงัวลูกแหลกลูกเพิ่นก็หนังหนาดีครับ ขี้หูดำจมูกดำนะครับต่างข้อได้หลายเลย นี่ครับเพจสีดำ พ่วงหางดำนมกับสีเต่า เป็นงัวลูกแหลกครับพี่น้อง สามหมื่นสี่ห้อง หูฟังใต้นะครับ
ครับน้อยแวงน้อยหนึ่ง
มีห้อย แบ่งน้อยหนึ่งบ่มันฉีกกลับไปน้อยหนึ่งครับ
เนี่ยครับ สีเข้าไปน้อยหนึ่ง
ประมาณเส้นสองเส้นครับบอไล่พี่น้องทั้งด้านในนะครับ อาจจะอาจจะเคยติดแท็กหูมากับวันนี้นะครับ นี่หนาโหนกงามดีจมูกนะครับสีดำบอฉีกกแบงสดดีครับแม่เพิ่นโอ้แม่เพิ่นตัวใหญ่เนาะพอเนาะ
ตัวใหญ่ครับ
ง้อลูกแหลกครับลูกเพิ่นกินนมพี่น้อง แม่เพิ่นผสมหรอครับพ่อ
ย่างครับย่าง
อ่ะยังครับสูงร้อยสี่สิบบวกไปห้าร้อยสี่สิบสามพอแล้ว เอาเลนนี่ครับสามหมื่นสี่ เล็บขอเท้าปกติครับนมสี่เต่านะครับ นี่ครับลูกสาวเพิ่น สามหมื่นสี่ เป็นโคมที่สาม แม่ลูกลูกแม่นี่ใส่กับเป็นตะเสื่องดีดอก
โอ้ยเนี่ยครับจับใบได้
นิ่งแห้ง ครับผม ครับ เล็บขอเท้าปกติดีเอาโตใหญ่ๆเด้อพี่น้องนะครับแม่ใหญ่ลูกสาวไปครับโคมนี่สามหมื่นสี่พัน ราคาห้องครับต่อรองกันได้พี่น้องต่อรองกันได้นะครับสนใจโทรมาเลยมือนี้ จัดให้พี่น้องไปเลี้ยงครับแม่ลูก นะครับตาลังกับกวางดี ขาถูกขาถอนพอประกันให้นะพอเนาะ
ครับผม
เอา โอ้ใหญ่หลายพอเลย โอ้ราคาหลักสามพี่น้องเอ้ยเล่าใจเลย <laughs> จังน้อยแม่มันก็สมกับทองจังน้อยลูกมันก็ใหญ่ครับ เพราะว่าแม่เพิ่นอนาคตไปไกลแล้วเนาะมันตัวใหญ่เนาะพอเนาะ
ครับ
ครับมันอ้วนมันเต็มกับอู้ยพี่น้องขายแต่แม่มันก็ทุ่นขึ้นแล้วรักสามมา อ่ะนี่ครับลูกเพิ่นต่อไปครับไปเบิ่งแม่สาวตัวใหญ่ครับพ่อบัดนี้ครับ
ครับผม
ชุดต่อไปครับเป็นชุดที่สี่ครับพี่น้องมาเบิ่งงัวแม่สาววัยประมาณหนึ่งปีเก้าเดือนครับโตใหญ่ๆหนังหนาๆสี่นะครับเปิดจากบาทครับพ่อ
สามหมื่นสี่พันครับ
สามหมื่นสี่พันครับพี่น้องราคาห้องครับ ท่านใดกำลังหางัวแม่พันธุ์เขาคอกพี่น้อง นะครับใหญ่แห้งสูงอะไรพ่อ
ร้อยสี่สิบบวกอยู่ด้วยครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับไปห้าร้อยสี่สิบสามครับพี่น้อง แข้งขาแบบใหญ่ขาใหญ่แห้งแล้วพอเนาะ
ขาใหญ่ครับ
นะครับ
หนังหนาดี
ปีเก้าเดือน
ครับผม
เพิ่นมาอาจจะเป็นลูกหลอดพร้อม
ครับ
นะครับแต่ว่าใบหลอดไม่มีให้พี่น้องแข้งขาแบบใหญ่เลยเพจดำพ่วงหางดำ นะครับสูงหน่อยสี่สิบบวกครับตอนนี้ก็ยังไม่ทันผสมนะครับ น้ำลางล่าไปหอดนมนมสีเต่ามีติงฟางสายติงหนึ่งครับ เล็บกว่าเท่าปกติดีครับเครื่องโบดเครื่องดำ สามหมื่นสี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องนะครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แวงครับใบหูบ่ฉีกบ่แวง โอ้เนื้อหนังดีแห้ง สามหมื่นสี่พันขั้นทองกับสี่หาหมื่นแล้วนะพอเนาะ
ครับ
มันเป็นงัว อนาคตไกลอยู่นะครับแข้งขาเป็นใหญ่พี่น้องเนื้อหนังมันได้ นะครับ ตอนนี้ก็ยังทองว่างครับปีเก้าเดือนกะ ซื้อไปก็สังเกตอาการรถพี่น้องไว้ไก่ผสมมาละ นะครับผู้ใดเลี้ยงงัวใหญ่ นี่ไกลๆนะครับ โอ้อ้วน <laughs> อ้วนดี สามหมื่นสี่ค่าทกค่าถอนพอประกันให้นะครับเนาะ
ครับผม
ขึ้นที่ของเชือกก่อน
เสียบแล้ว
อ่ะทกลูกทกทก อ่ะเป็นเชือกที่ดอก
เปลี่ยน
อ่ะทกแล้ว เก่งเชือกครับตอนนี้ ปีเก้าเดือนครับอ่ะเบิ่งทายยางก่อน แข้งขาใหญ่บ่พี่น้อง กันทองเนี่ยบื้อคือคักหมดเลย <laughs> ราคานี่สี่หมื่นผมบ่ขายด้วยนี่ <laughs> เอาปีเก้าเดือนมีใกล้ไปกับผสมพี่น้อง สนใจโทรมาหาพ่อทอนหน่อยครับสามหมื่นสี่ครับ ราคานี่ห้องนะครับต่อรองไหนส่งฟรีร้อยโลนะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่าทุกค่าทอนกับประกันให้สิบหมื่นครับแม่สาวตัวนี้นะครับเล็บขอเท้าปกติดีนะครับ ประหยัดกล่องพิจา อ่ะยางโซ่ลูกยางโซ่ อ่ะเป็นชุดที่สี่ครับของเทียงนี่ครับพี่น้องลมอาจที่แห้งแน่นะครับ มือนี้มีแม่ลูกสามโคมนะครับแม่สาวหนึ่งตัว มักตัวใดก็โทรมาหาพ่อทอดได้ สิไปแล้วบ้านเดี๋ยวเอาไปลามได้ครับผมบ่ครับปลายยางคุณบ่
พวกปลายางปล่อยเลย
อ๋อปล่อยเลย
ครับ
เพิ่นเออเอาลวดลวดอ่องนะครับอ่ะสนใจตัวใดโทรหาพ่อทอดได้ครับพิกัดอยู่บ้านทวีผลครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับเบอร์ไลน์กะอ่า เดี๋ยวพี่จ้าขึ้นให้ครับเป็นไอดีไลน์ของลูกสาวของพ่อทอนเด้อพี่น้องแม่ลูกสามโคมครับแม่สาวหนึ่งโตครับ อ่ะสำหรับเที่ยงนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับพ่อทอนครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ